สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
Official.
มาให้ข้าวแล้วมาเร็วมากินกันเร็ว
เอ้ยแซมมี่เร็วๆหนังจะเริ่มแล้วเนี่ย
มามักไก่มักไก่ แป๊บนึงฉันให้ข้าวไก่อยู่นายก็รีบจังเลยอ่ะเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวหนังมันเริ่มเนี่ย
งั้นฉันไปดูหนังก่อนนะเจ้าไก่เดี๋ยวฉันมาดูอันแรใหม่ตอนเช้านะไปก่อนเด้อหนังอะไรชนดูหนังอะไรวะเนี่ย
หนังผีหนังผี
หนังผีผมจะดูหนังผีเดี๋ยวติดไฟก่อนเลยนี่เขาเรียกว่าเพิ่มบรรยากาศเลยน้องอ่ะเปิดก็เปิดโอ้นายกลัวใช่ไหมล่ะนายกลัวใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย เปิดเปิดเปิด เปิด ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวก็แค่มันมืดเกินเดี๋ยวเสียสายตาไง
หลบดิ อ่ะเปิดเลยนะหนังอะไรของนายเนี่ยฮะ
มันดูดิมันน่ากลัวมากนะหน้ามันเป็ดเลย
เฮ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะนี่มันไก่นี่แต่ว่ามันเหมือนคนเลยนะใช่คนหรือเปล่า
เป็ด โอ้โหหัวมันใหญ่ยังวะ
เออโอ้ยเท้ามันเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะ
นายมันโคตรหลอนเลย
เออจริงตาโตด้วยมันเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเคยะ
โอ้หน้ามันวิ่ง
เออเหมือนผู้หญิงจริง เฮ้ยจบสักทีเป็นไงบ้างหนังวันเนี้ย
ก็ไม่น่ากลัวนะเฉยๆนะ
ไม่น่ากลัวอะไรร้องไม่หยุดร้องไม่หยุด
วันนี้ก็เปิดไฟนอนละกัน
เอ้ยเปิดไฟนอนอะไรปิดเลยเปลืองไฟ
เฮ้ยขบวน
ค่าไฟแกก็ไม่จ่ายปิดไฟ
ไฟไม่เป็นไร และกูเปิด
เปิดทำไมปิดไฟ
กูเปิด
มึงไม่ได้จ่ายค่าไฟฉันเป็นคนจ่ายไปนอนได้แล้ว
<laughs> กูเปิด
นอนนอน
ปิดไฟ ปิดไฟขอร้องล่ะไป
แล้วก็เล่นคอมไง
นอนได้แล้วไม่เล่นปิดคอม
ไม่เล่นปิดคอ
นอนได้แล้วโถเอ้ยจะมาลงเล่นอะไรอย่างนั่นแหละเออให้นอนก่อนแล้วกัน นอนท่าอะไรของมันวะเนี่ย เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮีย เฮียตื่นหน่อยดิโอ้ยฉันได้ยินเสียงไก่ฉันร้องอะไรก็ไม่รู้ข้างนอกอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ฮะ ว่า มันไก่มันหิว้เปล่า
เอ ย ไก่หิวแล้วฉันเพิ่งให้ข้าวมาเองเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เลือด
เรื่องอะไร
ไก่ฉันท้องแน่เลยไม่น่าใช่มันท้องได้ไงไก่ออกลูกเป็นไข่
มันเอาไปนายมั่ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะโถ่ไอ้เจี๊ยบไอ้บวยเฮ้ยมัน
มันไอ้นี่เปล่ามันถูกหมากินเปล่า
ฮะ หมากินอะไรของนายวะอาหารก็ยังอยู่ครบนี่หว่าอาหารฉันก็ให้ไปแล้วนะเมื่อเช้าอ่ะไปไหนกันเนี่ยอะไร
เฮ้ย ไก่นายนะข้างหลังอ่ะ
ไข่นายเฮ้ยไก่เข้ามาแล้วอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะไปเร็วเข้ามาเข้ามา
เข้า
เราเข้ามาเร็วล็อกตัวล็อกตัวเปิดไฟก่อนเลยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยขึ้นชั้นสอง
ไปดูระเบียงดิ
ไปเอาปิดดีกว่าปิดดีกว่าแต่ไม่รู้ว่าอยู่นี่
โอเค
ปิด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 อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะเคียมันคืออะไรอ่ะมันคือ
มันหน้าตามเหมือนหนังที่เราดูเลย
ว่ามันคือผี momo ดีว่า
มีปืนไหมไม่มี
ไม่มีจะมีได้ไงอ่ะปืนอ่ะใช่เสียงมันเดินหน้ารอบบ้านเราอยู่เลยอ่ะอะไรวะเนี่ย
มันอยู่ไหนแล้ววะ นี่
ไหนเฮ้ย อุ้ยอุ้ยจริงด้วยของจริงเลยเฮ้ย
ต้นไฟอ่ะ
ไม่รู้ว่าน่ากลัวมากเลยเฮ้ยเกีย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันกำลังเข้าบ้านเราแล้ว
อย่าเข้ามา
ตีเร็วเร็วเร็ว
หนีหนีเร็วหนีเร็ว
ลงมาเร็วลงมา
เอามา
ไปดู
นี่ไงจุ๊
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยมันมาแล้ว
เอ้ยมาดิ
เฮ้ยปีนหลังคาบ้านแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โดน โอเค
อะไรวะน่ากลัวมากนายดูดิมันอยู่ไหน
ดูดิ
มันอยู่ไหนอยู่ข้างนอกนี่
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะแต่ฉันรู้สึกว่ามันอยู่ข้างนอก
เฮ้ย
เกีย ฉันสลบไปเหรอเนี่ย
ที่ไหนอะ
เอ้ยนายเป็นไงบ้างเฮีย
ฉันไม่คุ้นที่นี่เลยอะมึนมาก
แล้วที่นี่มันที่ไหนเนี่ย
มันในป่าเลย
ใช่เหมือนในป่าเลยอะไรเนี่ยตรงนี้มีแสงไฟจะพาไปเจอทางออกเหรอคืออะไรอ่ะ
นายไม่เอาตะเกียงไปด้วย
เอาไปด้วยก็ดี เอ้ย ถือตะเกียงไปด้วย เฮ้ย
นี่ทาง
ตรงนี้มีทางไปต่อด้วยอาจจะเป็นทางออกก็ได้นะเราต้องหาปุ่มหรือกุญแจมาเปิดอะครับเฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ย
ปีแล้ว
เจออีกแล้วเหรอเนี่ย
ไปไหนที่ไปไหนที่ไปไหน
ปีนขึ้นต้นไม้มา
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยแสงไฟจะพาไปเจอทางออกข้างหน้ามีแสงไฟด้วยมีเทียนอ่ะถ้าเราไปทางนั้นได้หรือเปล่า
เฮ้ยลองไปดิ
ไปไงอ่ะไปตรงนี้ไปทางมาเร็ว
อ๋อนี่
โอเคสวยไป ผีไก่ไม่ไปไหนอ่ะผี momo อ่ะ
ตรงนี้มันมาไม่ได้นี่มันมาไม่ได้
มองอะไรชอบกรงเล็บของมันอ่ะไม่ธรรมดานะแค่เดาเลย
เราตัวขาดสองซี่ได้เลยถ้ามันขวน
เฮ้ย เฮ้ยมันพยายามจะเข้ามาเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วรีบหา
หาทางด้วยแสงไฟจะพาไปเจอทางออกเหรอฉันว่าแสงไฟพวกนี้มันแปลกๆนะใช่ว่าหัวกะโหลกพวกนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยอ่ะฉันขอไขปริศนาก่อน เดี๋ยวนะ นายลองสังเกตดิ หัวศพหัวกะโหลกหัวศพอ่ะทุกหัวเลยจะมองมาทางเดียวกันเสมอเห็นไหม อันนี้มองเฉียงมาทางนี้อันนี้มองตรงมาฉันว่านะหลุมศพเนี้ยต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยว่ะ
เอาดิ
นี่ไงจริงด้วย
อะไรอ่ะ
กุญแจ
เอากุญแจ
กุญแจครับ
เออมันมาแล้ว
เอ้ยมันเป็นประตู
เฮ้ยมาแล้วโอ้ยมาแล้ว
เอ้ยอย่าเข้ามาเสียมาเข้ามาแล้วเอ้ย เจ็บเจ็บเฮ้ยมันเอากรงเล็บจิกชนะ
โอ้ยนายโดนไก่อะไรจิกปะเนี่ย
ไก่จิกแซมมี่ไงมาเร็วเข้ามาเข้ามา
ไป ปิวตู้ปิวตู้
เอ้ยสวย
ชิว
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็หาทางเข้ามาอีกอ่ะ
มันน่าจะ
เฮ้ยที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเสียงไก่ข้างหลังมาเร็ว เสียงมาดิครับ จำเสียงไม่ได้แอบไว้เอาไว้เอาไว้เอาไว้ โอ้ย เดินไปสิวะ
ไป
ไอ้ผมบางไอ้โล้นเอ้ย
เฮ้ยหน้าตามโคตรน่ากลัวเลย
ใช่ดูกรงเล็บมันอีกนะโห ยาวมากโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปต่อ
ไปไป
โอเคเฮ้ยข้างหน้ามันจะมีทางเฮ้ยเสียงอีกแล้ว
เสียงแล้ว
เข้ามา
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้เสียงอีกแล้วแอบแล้วแอบไว้แอบไว้ เฮ้ยโหดูกรงเล็บมันอีกแล้วดูหนังมาดิโคตรน่าเกลียดอ่ะ อุ้ย
มันเหมือนรู้เลยว่ะ
ใช่เหมือนรู้เลยอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว
โอเคไหม
ไปแล้วไปแล้ว
มุด
มีทางมุดเหรอเข้าไปดิ
เสียง
เสียงอะไรเสียงอีกแล้วเหรอเฮ้ยเสียงอีกแล้วเสียงอีกแล้ว
เร็ว
อะไรวะมีทุกวันเลยหรือไง
เสี่ยวอะไรเนี่ย
มาทางขวาได้ฮะร้องไม่หยุดจริงๆเลยพวกเนี้ยไก่เอ้ย
ฉันหูฝาดว่ามันไม่มาเลย
เสียงมันพังแพ้เข้ามาเนี่ยเฮ้ยโลนตัวเป็นขนเอ้ย
เราลองวิ่งสุดแรงเลยไหมตอนนี้
หนึ่งไป
ไป
ไป
ไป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 
มอบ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 
มอบ
ไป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 
ไปไปตัวต่อไปตัวไปเลย
ไหนอะเร็วไปไงต่อเนี่ย
ไปไงต่อวะ
เฮ้ยมากระมา เร็วหาทางเร็วหาทางเร็ว
ทาง
ตัวต้องมีกระแพงกระแพงกระแพงต้องมีสวยโอ้ยโอ้ยชุบโอ้ย
เอ้ยแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
แอบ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 
เฮ้ย
เสียงมาอีกแล้ว
เสียวเนี่ย
ไปไปไป
ใช่อยู่
เฮ้ยเฮ้ย นะฉันนับ3 2 1แล้วนายวิ่งมาหาฉันเลยนะรอ3 2 1มาเลยมาเร็ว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 
โอ้ยสวยมาก
เข้ามาเข้ามาที่ไหนเนี่ยใครฮะ
อ๋ออะไรวะ
อุ้ยมันจะมีศพคนด้วยอ่ะว่าจะเป็นเจ้าของที่นี่ได้เลยอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ศพของกิม เหล้าเส้นผม สมบัติ มีดศพของกิมใครคือกิมอ่ะ
ไม่ฉันก็ไม่รู้เดี๋ยวฉันเอาเนี่ยมันเหลือเราต้องหาไอ้ของพวกนี้มาเผาวะ
เออว่ะใช่ใช่ใช่หรือว่าคนนี้เขาชื่อกิมเคียนายคิดว่าไง
มันเราเนี่ยมันดูหลุมศพอะตรงหน้า
หลุมศพเหรอ
ศพตรงนู้นอะ
เนี่ยนะบวยกิส กิมนี่ไงกิม
ไปลองขุดดูดิ
เฮ้ย
นี่อุ้ย
มีหัวกะโหลกด้วย หรือว่าจะเป็นคนชื่อ อันนี้คือจะเป็นคนชื่อกิมเหรอ
โอเค
ใช่ด้วยอ่ะมีอะไรบ้างมีกิมและอะไรกันต่อ
ศพของกิมต่อไปเหล้า
อ่ะเหล้าเจอแล้วเหล้า
โอเค
แล้วก็อะไรอีก
เส้นผมใครวะ
เส้นผมใครวะหรือว่า
อย่านะอย่านะ
หรือว่าจะเป็นเส้นผมของไอ้ตัวเมื่อกี้
เราจะเอายังไงเราไม่มีมีด
เฮ้ย
มีมีด
เฮ้ยเนี่ยเจอมีดแล้ว ต้องไปตัดเส้นผมของมันมาเหรอเนี่ย
เออเราต้องรอมาก่อน
ได้เลยไหนไปรอมา
โอ้โห
ฉันตัดเองโชคดีกันฮะฉันรอ
มาเร็วมาดิมาดิฉันโผล่มาแล้วนะเออมาแล้ว
โอ้ยมันมาแล้วโอ้ยโอ้ยมันมาแล้ว
ตัดตีแน่ตัดแล้ว
มาตายแล้วเนี่ยมาแล้ว
เส้นผมไปหยิบมาไปหยิบมาไปหยิบมา
หยิบ
เฮ้ยมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วเส้นผมมามันหนีไปทำไมวะเฮ้ยโอเคสวยได้เส้นผมมาแล้ว
เส้นผม
ต่อไปเหลืออะไรอีกเร็วเร็วเดี๋ยวมา
สมบัติ
สมบัติเหรอสมบัติคืออะไรอ่ะ
สมบัติตรงไหนอะ
ว่านะต้องอยู่สักที่แน่นอนเลยว่ะ หรือว่า
เฮ้ยมันมา
เจอแล้ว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 
มาดิมาดิ
เฮ้ยซ่อนเลยวะก็
ฉันรอมันอยู่อ๋อ
นี่แน่ไปอย่าเข้ามา
ไป
เหลืออะไรเหลืออะไร
ไหนเอาไปเผาต่อไปมีดไหนเผาหมดเลย
โอเคไปมาแล้วแค่1 2 3 4เผาแม่งหมดเลยนี่แหละ
เฮ้ยหลังไงต่อ
แล้วก็ตอบไม่รู้มันที่ถูกกันนี่เฮ้ยไปทางไหนเนี่ยเลยอ่ะมาแล้วมาแล้วไหนโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยฉันว่ามันแปลก
โอ้ยเสียงอะไรอ่ะมาตามมาเร็วช่วงมันแปลกๆจริงมันไปทางโลกเนี้ยฉันไม่เชื่อเลยว่ามันคือทางธรรมดาที่เราให้เราไปแล้วเราต้องไปไงอ่ะหรือว่าเราเฮ้ยเราต้องค่อยๆย่องไปแค่
โอเค
มันจะมีทางที่ถูกอยู่ว่าถ้าเราโดนผิดทำไงถ้าเราโดนผิดเป็นไงวะเนี่ย
ลองดูไหม
ขุดไม่ได้ด้วยแฮะไม่เอาอ่ะไม่ลองอ่ะไม่ลองไปดิฉันว่าต้องมีทางที่ถูกแน่นอนอ๋อนี่ไงจริงด้วยถ้าเดินขอบตกอ่ะใช่เสียงลาวานะเฮียข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยไอ้พวกนี้เป็นลางดิ
เออตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ทางนู้นทางนู้นใช่เสียงลาวาจริงนะ นายไม่ดีเหรอ
ไม่ได้ยิน
ฉันว่าเราโดดผิดนะเราล่วงแน่เลยว่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ยังไม่ตามมาเร็วเร็ว
ตามมา
ยังไม่ตามเรามา
ฉันคล่องมากฉันคล่องมาก
เฮ้ยนายมีเส้นขนติดตูดอยู่ได้เอ้ยตามมาแล้ว
เฮ้ยมันตามมาแล้วโอ้ยมันตามมาแล้ว
เร็วกว่านี้ เร็ว
โอ้ยดีแล้
มองอะไรเร็วกว่านี้เร็วเร็ว
ตามมาตามมา
เร็วกว่านี้ มันตามไปแล้วมันก็รู้วิธีมาเหมือนกันมันอยู่ข้างหลังติดแล้ว
เต้
เร็วเร็วติดแล้ว ติดแล้วจะตายกันหากันหมดไปไงกันเอ้ยต้องโดดเหรอ
มาโดดมาโดดมา
โอเค
โอเค
สวย
โดดไปโดดไป
ชึบสวย
ไป
ชึบสวยโดดมาสวย ไป ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
เฮ้ยโอ้ย
ฉันเนียนอยู่ฉันเนียนอยู่มันอยู่ไหนมันไปไหนแล้วอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมันตกเหมือนกันมันตกเหมือนกันขึ้นไปเร็วขึ้นไปขึ้นไป
มาเร็วมาแล้วมา
ขึ้นเร็วกว่านี้ขึ้นไปอีก เราตกด้วยเราตกด้วยเรามีทางตกขึ้นขึ้นไปตามไปแล้วมันตามไปแล้ว
แล้วสู้แล้วโอเค
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทางนี้มาเร็วพี่ทางไปเร็ว
ไปไปไป
ไปเลยเอ้ย เอ้ย เอ้ยฉันนอนตกเตียงเหรอเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวนะ เขียตื่นแล้วตื่นแล้ว
อะไรอะไร
ฉันฝันเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอ่ะ
ฝันอะไรวะ
มีผี momo ผีไก่นั่นน่ะอยู่ในบ้านของเรา
นายง่วงนายง่วงแล้วฉันนอนละ
ว่ะนี่มันก็จะเช้าแล้วนี่หว่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อะไร
นี่แก เขีย ขอโทษขอโทษด้วยเฮ้ยมันมาหาฉันทำไมเขียอยู่ข้างในไปเขียดิ แกโดนเขีย